มันในเจ็ดมูล เด็กนู่แกนได้นู่นเจ้าวะแกงไม่ตึงเคยก็ก็กินได้ก็รักนี่ก็ ป้าน้องก็โตดเปียพอดีน้องใจเคยน้อยไปอิดเคยไม่ป้อ ไม่ปลื้อน้องเออว่าเข้มเข้มแรงก็เป็นโรคไตว่ะ ขนาดเราอุ้งข้าวดิบกับย่อแต่เล็กแกงนะน้องอุ้งข้าวนะกรึบกรึบพอได้บริหารเฮือก พอเตรียมโยตำดีตายก็ไม่ข้าวเรื่องไร เออไม่มีได้หนังแล้วจริง ย่อกันยากเลย แต่มาไม่ ยางแยกกันเหมือนเวลาอีตัดตักตีแล้วต้องรำคาญเรา วันไหนได้ตักตีแล้วเดินเป่าปิ้วลอดโจด วันไหนเราไม่ให้แล้วแม่ก็แม่ กลางกอกในเกือกว่ามันตอกตายห้องเป็นกุ้งกุ้ง วันไหนกูได้ให้ตักตีแล้วแม่ก็จอยกี้บางเปียบแล้วเปิดเจนออกร้อยหลานยางกูคือนั้น โยปนันเป็น เดี๋ยวมาไม่ อย่างอีปื้อเลยพอหัวกำเราไม่ให้แต่ควัดเพราะเราไม่ให้มัดมัดจนได้พอได้แล้วปัดลังนอนแต่เขาพอกูกอดก็ต้องก็ร้อนมันก็งุดติดมันคุยตายห้องขึ้นมา โตไก่โจมังแล้วใจเอ็นรัวกัน อ๋อรอยก้นเปล่ากับก้นหนึ่งแหละ เออแล้วได้จริงกูรำคาญ เดี๋ยวมาม่าใจต่ำรอได้อย่างอีแกนเลย หลังตีดุบดิบดุบดิบห้องเราไม่ตันไปตึงหน้าก็ลงอะแล้วพอโดยท่านอย่างโยต่ำตั้งเลยคนขับไปหนังอ้อเปรตอยู่แล้ว เหนื่อยกูมั่งแล้วก็เหนื่อยกูแล้ว พอโดยท่านรถต่ำใจมันเนอะ กันโรตัวว่าเหนื่อยกันหนังแต่ว่าโรยมั่งแต่ว่าคนโดยท่านก็ขับเป็นมั่งหรอก แต่แต่กูไม่ใบกับเก้แต่ในกู เดี๋ยวแรงแปลกแปลกไปเมียกู เหมือนเปรตแต่เด็กกับเราแค่ได้พอได้กอบเตรียมโยไม่ โอ้แต่แรกกันได้กันนะจู้กัน แต่งานกันแรกๆระหว่างกันได้ เมียมึงไงบุญ ครับ ได้กันแรกๆป้าไปกินส้มตำในปลารำเก้าใช่ไหม โอ้ จังมาจานนึงกินแต่ผมนี่ก็หนังสดแต่น้ำนี่ก็กลวยเลอะ ก็กลวยลูลาก็บัดจี้ นั่งกินแต่น้ำส้มตำกว่าแกงเลี้ยงไงเมียเราบางนี่ไอ้ร้อยดมจีนลงแดกในโค้ง โตเบาพอกได้เรือน้อย เหนื่อยเหมือนกันเลยท่านว่า เมียมึงนี่ กับนุกแล้ว กูรำคาญ เที่ยวแต่ห้องอาหารแต่ไม่ใจเราจักไอ้รอบเริน อยากให้พวกรับบานก็ต้องดูแลตัวเองมั่งแล้วคนยิงกัน ได้ไม่ได้เจอครีมมาตายหน้าหนุ่มๆเราเอามุกจุ่มมันพอได้เจินออก ไอ้นี่ได้กูจูบสักทีมันป่ามุกไปจุนปลวกมัน ไม่ไหว คนยิงนะคุยบอยโรนะ เฮ้ยคนยิงเราในช่วยไม่ช่วยไม่หวานแต่ว่าต้องให้อ้อมไว้ก่อน มึงแล่นุ่นต่างกันนะว่าโลกแขวบนี่กันอ้อมเปื่อนอย่างเจอนั่น ความหอมเนี่ยมันได้ดึงดูดในพวกรับบาน ไอ้นี่มันไม่มีสิ่งดึงดูดเลยชวน ดมกะยาน ดมกูได้ย่านก็ไม่ปล่อยมึงดึงดูดเถอะ ตาตาแต่ดูดเนี่ยดึงมันไม่ถึงอยู่เลยเอาของกูอ่านี่มันกูเชื่อมันมันจริงมันจริงมันจริง ย้อนนี่ไตแกนู้นกัน คนใจเราเกี้ยนนมเมียเป็นพวงมาเลยรถ พอก้าวโกงแล้วกลิ้งคนคน หน่วยเลย เจ้าได้แต่เราว่าต้นน้ำมีใต้แล้วนะ ก็กูไม่ต้องปลอกแล้ว นี่ไรตัวเวทนาไต ฮีดูดนุ่มมันรักตีขึ้นนั่นแหละปลำเงินมันเชื่อกินเต่ากู ต้องเอามือล้อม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  พอล้อมปลานูเสร็จปล่อยไปล้อมปลานี้เอาเล่นเที่ย นั่งล้อมอื่นแล้วแหละ วันนั้นเด็กมาเห็นมาตึงตามตำราลุงกว่าก็เจดีย์ใจ มันกูยกจอกว่าจะบ้าบ้า มันก็